ต้อง ต้องทำนิ่งหน่อยที่มันรู้กันมันคือไปบอกเอาลูกเยอะเออเอาลูกเออเนี่ย
ต้องต้องผ้าให้ได้นะ
บ้ากันนี่เป็น อ่าเราส่งรอยหนึ่ง ซึ่ง ได้สร้างมันไปบ้าน จะตับเวลาไปถึงกิโลแต่ถึงปีตั้งปีเก้าปีเก้า ไม่ไม่ นี่ก็ตัดอันนี้ก่อนนี่ก็มันก็เลย ตายนี่คนแรงให้สามวันหนึ่งอันมันจะตัดได้ตั้งสามสี่เดือนเนาะ
อืม
พอมันกระดูกต่างต่างต่างซ่อมในช่อง
อาจจะก่อเชื้อก่ออะไรไหมไม่มีใช่ไหม
จ่าย ไม่มี ไม่มีแบบนี้ไม่มีคือมันอยู่กันแบบ แบบในป่า นี่อันนี้เรียกว่าพงนะ รุ่นหลังส้มโอของเรารุ่นที่จะขายมกรากุมภารุ่นนั้น จะขายได้ดีมากค่ะเพราะตอนนี้ส้มโอทับทิมสยามเราก็มีชื่อเสียงเยอะ ก็มีความต้องการของตลาดเยอะของป้าเล็กมีทั้ง จี เอ พี ของกรมวิชาการเกษตร แล้วก็มี จี ไอ ของกระทรวงพาณิชย์กรมทรัพย์สินทางปัญญามาตรฐานสากลจริงๆนะคะมันก็สำคัญทุกตัว เพราะว่ามาตรฐานสากลสามารถยกระดับสินค้าให้ได้ราคาได้ค่ะเพราะผู้บริโภคอาจจะเชื่อในมาตรฐานสากลมากกว่าแต่ถ้าให้ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่น ป้าเรียกว่าเอกสารสากลสำคัญทุกตัวกับเกษตรกรค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งเพราะมันการคือตอนแรกที่เราไม่แย่งพอเราก็จะอาจจะไปไล่
โครงการ Chevron Enjoy Science Camp เป็น STEM for ที วี ในหลักสูตรของ Active Physics ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะของกลุ่มอาชีวศึกษา
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด